สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ พบกับเคล็ดลับความสวยความงามต่างๆ มากมายเลยนะคะ ที่เราไม่อยากให้คุณพลาดค่ะ กับดิฉันบ๊วยพิชพิมลค่ะ
ค่ะดิฉันแนทศิริรัตน์ค่ะเราก็มาเอาเคล็ดลับความสวยความงามมาฝากท่านผู้ชมกันอีกแล้ว
แน่นอนเช่นเคยอย่างที่เจอกันกับเราอยู่ทุกวันไม่รู้ว่าจะเบื่อกับพวกเรากันหรือยัง
ใช่ ค่ะ
อย่าเพิ่งเบื่อเราเลยนะ
อืม
เพราะว่า
เขาคงเบื่อแล้วล่ะมั้ง
เรา อย่าเพิ่งเบื่อเราเลยนะ เพราะว่า เรามาทุกวันเนี่ยเราก็เอาสาระความรู้มาฝากคุณผู้ชมอยู่แล้ว
ถามว่า ถามว่าเขาเปิดดูเพราะว่าเขาตั้งใจมาเปิดหรือว่าเขาเปิดเพราะผ่าน
เปิดผ่านที่สองคนนี้อีกแล้วรีบกดเปลี่ยนเลยทันที
เออ เนาะอาจจะถ้าเปลี่ยนคู่สลับคู่เฮ้ยอาจจะรายการใหม่หรือเปล่าอาจจะอยากน่าดูกว่านี้ก็ได้นะ
ใช่ก็
เออ
เอาแนทออกใช่ไหมคะคุณผู้ชม แล้วก็เอาน้ำเข้ามาแทนอะไรอย่างนี้
ค่ะเดี๋ยวก็ไปแล้วค่ะไม่เป็นไร ก็อยากออกอยู่เหมือนกัน
เฮ้ยอันนี้
<laughs> ช่วงนี้เริ่มอยากนั่งกินนอนกินอยากอยู่เฉยๆสบายสบาย
เห็นถึงผู้บริหารช่องเลยนะเจ้พูดออกมาอย่างนี้เห็นถึงผู้บริหารช่องเลยนะ
เอาเหรอ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
<laughs> เอาละค่ะช่วงแรกของรายการช่วงอะไรคะแนทเพื่อไม่ลืมลืมหรือยังเนี่ย
ค่ะ ช่วง beauty
บิวตี้อะไรคะ
ป๊อปคอร์นไม่ใช่ corner
อาจจะ Beauty Popcorn Beauty Corner
<laughs> หิวอ่ะ อ๋อ beauty corner ก็เราจะมาก็แน่นอนก็เป็นเกี่ยวกับ
แน่นอนว่า
beauty ก็คือความสวย
Beauty แปลว่าอะไรคะ
beauty แปลว่าสวยไงคะ
ไม่รู้ค่ะ เรียนอนุบาล 3
อยู่จุฬา อยู่จุฬา beauty ไม่รู้ขอแนะนำว่า
ไม่ค่ะจับฉลากเข้าไปค่ะคุณผู้ชมคือใบสมัครเนี่ยแบบของใครปลิวไปได้ไกลที่สุดเขาให้คนนั้นเข้าไปเรียน
จริงเหรอจุฬานะดีจะได้ไม่ส่งลูกส่งหลานไปเรียนไม่ได้อะไรเลยจากมหาลัยนี้
จริง ใช่ก็นี่ไงเรียนแล้วเลยเพี้ยนเพี้ยนอย่างนี้นี่ไง
แต่มันเรียนหนักจริงเหรอ
โอ้ยเรียนหนักมากนี่ต้องขอบอกเลยนะว่าแบบ
นี่คือนี่บอกตรงว่าอยู่มอกรุงเทพนี่คือบอกจะไม่ไหวอยู่แล้วว่าเรียนวันละตัว
คือเทอมนี้บ๊วยแบบ บ๊วยเรียนแค่4ตัวเจ้ใน1อาทิตย์เรียนแค่4ตัวเท่านั้นเองอะ
แล้ววันละตัวกี่ชั่วโมง
3ชั่วโมง
พอกัน
3ชั่วโมงแล้วเรียนแค่4ตัวใน1อาทิตย์อะแล้วแบบว่าเป็นการสอบที่เครียดที่สุดเท่าที่เคยเรียนมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้เป็นการสอบที่เครียดสุดๆ
ค่ะ อืม อืม เมื่อก่อนเคยคิดนะคะว่าถ้าสอบเข้าจุฬาได้เนี่ยเรียนคหกรรมคณะอะไรก็ได้อะขอให้แบบ
จะไง เฮ้ยมันไม่มีคหกรรมนะ
จุฬาเอาจริงเหรอ
จุฬานี่มันไม่มีคหกรรมนะเนี่ย
เคย เคยได้ยินเมื่อก่อนมันมีคณะนี้จริง
เฮ้ยมันไม่มีไม่มีแล้วเจ๊จริง
ๆอ้าวแล้วเป็นคณะอะไรที่มันแบบมันโลมันเขาเรียกว่าอะไรมัน ไม่ยากที่สุดอะในจุฬาที่แบบสอบเข้าง่ายที่สุดอะ
ไม่ยากที่สุดก็คณะที่ฉันเรียนหรือเปล่าเนี่ยอะฮะ
เราคณะอะไร
เฮ้ยบุ้ยเรียนรัฐศาสตร์เฮ้ยแต่ว่าอยากจะบอกนะคะคุณผู้ชมว่าคะแนนคณะนี้เนี่ยอันดับหนึ่งของประเทศนะ3
อ๋อ
ปีซ้อนแล้วอยู่คณะนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะหมายถึงว่าคะแนนที่คนอื่นเขาทำไม่ใช่แก
ใช่ไม่ใช่ฉันเฮ้ยแต่อย่างน้อยฉันก็เข้าไปเรียนได้ก็ก็เรียกว่า ขอติดเขาไปด้วยอะไรอย่างงี้จะได้บอกคนอื่นได้อ๋อรัฐศาสตร์จุฬาค่ะอะไรอย่างงี้
อ๋อ เออก็เก่งนะ
ก็เก่งใช่ไหมเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวให้20
อ๋อ เออแต่ว่าเก่งเก่ง
อย่าลืมทวงนะ
ใครเรียนจุฬาก็เก่ง
อ่ะนั่นเลยค่ะไร้สาระกันมาพอแล้วมาเข้าสู่เรื่องของเราดีกว่า
ค่ะ
Beauty Corner
อืม ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาเผยเทคนิคน่ารู้ที่สาวๆทุกคนเนี่ยอยากจะรู้เหลือเกินว่า
น่ารู้มาก
ใช่ทำยังไงเนี่ยให้แต่งหน้าแล้วติดทนนาน
ๆอ๋ออย่างที่เราเคยบอกหลายๆเทปเนาะเราก็แบบว่าแหมให้ท่านผู้ชมแต่งหน้าแต่งหน้าอย่างเดียว
ใช่แต่งหน้าอย่างเดียว
เออแต่ไม่เคยบอกเลยว่าแต่งหน้ายังไงให้ติดทนนาน
บางคนบอกพี่คะหนูตื่นเช้ามาหนูแต่งหน้าชัดสวยเช้งกระเดะเลย
จะบ อกว่ามันก็อยู่ที่หน้าของแต่ละคนด้วยบางคนแบบ
พอตกบ่ายไปก็แบบ อย่างเจ้เนี่ยหน้าด้านก็จะแต่งได้ติดทนนานยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชมสำหรับใครที่หน้ามันหน้าไม่ด้านอย่างบวยเนี่ยก็อาจจะแบบว่าไม่ประสบพบเจอปัญหาการติด
ไม่
แต่งหน้าไม่ทน
จ้าอีหน้าปลาเข็ม
ได้ข่าวว่ามีคนว่าเจ้ว่าหน้าปลาเข็ม
ใครหรอ
ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะอันนี้คุณผู้ชมก็ตัดสินกันเอาเอง
ฉันว่า นั่นมันจะไม่ใช่ฉันนะถ้าฉันปลาเข็มนั่นก็ปลาอะไรน่ะปลาปักเป้าเหรอ
<laughs> ปากกาโฮ
เออนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ่ะ นั่นแหละค่ะอย่างที่บอกไปแล้วว่าวันนี้เรามี8เทคนิคเด็ดๆเลยที่มาบอกคุณผู้ชมนะคะให้คุณผู้ชมนั้นแต่งหน้าได้ติดทนนานมากยิ่งขึ้น
ค่ะ อืม อืม
เจนี่ชอบแต่งหน้าไปมหาลัย
สำหรับใคร เอ้ยจะบอกว่าเป็นคนที่แต่งหน้าวันละรอบเดียวบางคนมันต้องเติมมันต้องซับใช่ไหม
ใช่ต้องซับต้องอะไรอย่างนี้เพราะว่าเหงื่อออกเหงื่ออะไรอย่างนี้
เออแต่ โชคดีที่แบบไอเนี่ยเป็นคนหน้าเขาเรียก
หน้าด้าน
ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าแห้ง
หน้า อ๋อหน้าแห้ง
อ่าเป็นคนหน้าแห้งแล้วแบบเหมือนเครื่องสำอางน่าจะไม่มันเลยเครื่องสำอางมันก็จะแบบ
มันก็เลยติดทนใช่ไหม
ติดทนใช
แต่บางคนเกิดจากนั่นแหละฮอร์โมนภายในร่างกายอะไรอย่างนี้
่ หน้ามันแล้วมันจะแบบไหลเยิ้มเช็ดซับไปนู่นอืม
บางทีแบบว่ามันตรงนี้ก็เอากระดาษไปเช็ด
ใช่
รองพื้นหายไปครึ่งหน้าจ้า
อืมแต่ระวังตัวนะเราอะ
ทำไม
ระวังโดนระวังโดน
ฮะ
ระวังโดนดักตบ
<laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันข้างนอกอีกที
แถวมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอาละค่ะมาดูกันที่เทคนิคแรกกันเลยดีกว่าเขาบอกว่าข้อหนึ่งเนี่ยเตรียมผิวก่อนแต่งหน้าค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าหน้าเนี่ยจะแต่งได้ดีเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
เราต้องมีผิวหน้าที่ดีผิวหน้าที่ดีเกิดจากหนึ่งครีมอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ย
อืม ใช่ ค่ะ
แต่เราต้องล้างหน้าค่ะคุณผู้ชม
อ่ะแน่นอนใครต้องล้างหน้าทางนั้นแหละ
ใช่ไม่ใช่บางคนบอกว่าตื่นมาตอนเช้าเนี่ยโอ้พี่หนูล้างหน้าเสร็จแล้วตอนเช้าเนี่ยแต่ว่าหนูมาแต่งหน้าอีกทีตอนสายตอนบ่ายหนูจะออกไปข้างนอก
ค่ะ เอ้ยอย่างนั้นมันค้างไว้นานไป
เฮ้ยใช่เพราะบางทีเนี่ยเราไปเจอโน่นนี่นั่นในห้องเราก็ตามแต่เนี่ย
ค่ะ อืม
หน้าเราก็มันขึ้นได้มีสิ่งอุดตันมาปกปิดรูขุมขนเราอยู่ได้
ใช่
เพราะฉะนั้นก็แต่งหน้าตอนนั้นแก ก็คือต้องล้างหน้าก่อนอะทุกรอบ
อ่าล้างเลยปุ๊บซับหน้าให้แห้งแล้วก็แต่งได้เลย
ใช
อื่ม
ต่อไปข้อที่ 2 เขาบอกว่าใช้ primer ช่วยให้เครื่องสำอางติดทนนาน
ก็อย่างต้องมีมอยเจอไรเซอร์
ใช่ ก็แล้วแต่สมมติว่าเป็นคนที่ผิวแห้งก็เลือกใช้
อืม ค่ะ
primer ที่มี
อืม
มอยเจอไรเซอร์ผสมอยู่
ค่ะ เข้าไป
ต่อไปข้อที่ 3 เขาบอกว่าให้เลือกใช้รองพื้นให้เหมาะกับผิว อย่างเจ้เนี่ยสมมุติว่าเป็นคนหน้าแห้งใช่ไหมก็อาจจะเลือกใช้รองพื้นที่เขาเรียกว่า เป็น look dewy ได้ ก็คือแบบว่า มีน้ำมันผสมอยู่
ค่ะ
นิดนึง
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่หน้ามันอยู่แล้วเนี่ยก็เลือกใช้รองพื้นที่มันเป็น oil free ก็คือแบบว่าแต่งไปแล้วเนี่ยยังไงก็ตามแต่หน้าคุณก็จะไม่มันเพิ่มขึ้น
ค่ะ อืม
ข้อต่อไปเขาบอกว่าก่อนลงอาย
อืม ไอ
แชโดว์ก็ให้ลง
แชโดว์
eye primer เขาบอกว่าจะทำให้สีอายแชโดว์เนี่ย
อืม ค่ะ
ติดทนนานมากยิ่งขึ้น
อืม
อ่ะต่อไปเขาบอกว่า lip liner ช่วยคุณได้ lip liner จะช่วยทำให้สีปากของคุณเนี่ย
ติดกว่าใช้ลิปธรรมดา
ติดทนนานมากยิ่งขึ้นใช่แล้วก็จะทำให้ปากของเราเนี่ยดูเป็นรูปเป็นร่างมากยิ่งขึ้น
เคยเป็นไหม เคยมีลิปแบบที่มันเป็นหลุมหรือเป็นอะไรที่มันเป็นตลับไหมลิปตลับอะ
เออเคยมีแล้วมันก็จะมี
แล้วแบบแล้วมันพอดีแล้วมันใหญ่พอดีกับปากแล้วแกขี้เกียจแล้วแกเอาปากไป
เฮ้ยอันนั้นก็น่าเกลียดไปนะคุณผู้ชมอันนี้ไม่แนะนำนะคุณผู้ชม
แล้วปากไปแตะ กับมัน ก็มันเป็นของฉันนะ ก็ใช้คนเดียวไงก็ไม่อยากจะ
เฮ้ยเจ๊จะไม่แบบว่าเพื่อนมายืมเฮ้ยนัดขอยืมลิปมาใช้หน่อย
ไม่ ฉันไม่เคยให้เพื่อนยืมลิปสติก
ชอบใช้อะไรคนเดียว
รู้สึกว่ามันไม่ได้ เออ
เจ๊ก็จำไว้นะคนอื่นก็ชอบใช้อะไรอย่างเดียวเหมือนกัน
ไม่เคยยืมของคนอื่นด้วยจ้า
เป็นของเจ๊เองหมดเลยใช่ไหม
อืม
อ่ะข้อต่อไปเขาบอกว่าข้อ 6 ให้เลือกใช้ pigment หลากประโยชน์เดี๋ยวนี้เราจะเห็นบริษัทเครื่องสำอางหลาย
อืม
ๆ บริษัทเนี่ยเขาแบบชอบเอา pigment หลากสีมาทาตาก็ได้ ทาแก้มก็ได้ทาปากก็ได้
เขาเรียกว่าพิกเมนต์เหรอ
ใช่เขาเรียกว่า pigment เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยนั่นแหละมันใช้ได้กับทุกส่วนของร่างกาย
อื ม ค่ะ
คือสำหรับใครที่อยากประหยัดตังค์เนาะก็ไปซื้อตัวนี้มาตัวเดียว
อืม
ฉันทาทั้งตาฉันทาทั้งแก้มเลย
มัน อาจจะหมดเร็วนิดนึง ทำใจหน่อย
แต่มันก็ใช้ได้กับทุกส่วนไง
ค่ะ
อ่ะต่อไปข้อ
อืม
7 เขาบอกว่าอย่าลืมตบท้ายด้วยแป้งหลังจากแต่งหน้าเสมอ บางคนเนี่ยบอกว่าโอเค
ค่ะ
ฉันปัด blush on เสร็จทาลิปสติกเสร็จ
อืม
ฉันเสร็จเลย แต่อย่าลืมเช็คความเรียบร้อยบนใบหน้า โดยการแบบเอาแปรงใหญ่ๆเนี่ยมา
อ่า
ปัดซ้ำอีกครั้งหนึ่งจุ่มลงบนแป้งแล้วก็ปัดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นการเช็คหน้าให้แบบว่าเด้ง
อืม แล้วก็แบบเกลี่ยๆอะไรอย่างนี้
ใช่ให้มันเข้ากันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ข้อ 8 ข้อสุดท้ายเขาบอกว่าพกแผ่น ซับความมันไว้กับตัวบ้าง
สำหรับคนหน้ามันเนาะเยิ้มๆน่าจะได้
ใช่เผื่อใช้เวลาที่แบบว่าหน้ามันมันขึ้นมา แต่สำหรับบางคนที่บอกว่าเฮ้ยหน้าไม่มัน
ค่ะ
อ่ะพี่อะไรอย่างนี้ แต่แบบบางทีแต่งหน้าลงไปเยอะๆ มันก็มันขึ้นมาได้เหมือนกันนะเครื่องสำอางอยู่บนใบหน้าเรา
อืม ใช่ ช่วงนี้อากาศก็แบบแปรปรวนแล้วร้อนหนาวๆอยู่ด้วย
ใช่ บางทีฝนตกบางวันแดดออก
อืม
อุ๊ยเอากันไม่ทันเลยทีเดียว
ค่ะ ใช่เอากันไม่ทันเลยทีเดียวเนาะ
เอา <laughs> หมายถึงว่าเอากับอากาศไม่ทันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม
เอาใจ เอาใจกับอากาศไม่ทันเลยทีเดียวนั่นเองแหมนะ แหม <laughs> ติดข้อนี้มากเดี๋ยวนี้นะนี่ก็เรียกว่าเป็นสาระดีๆเคล็ดลับความสวยความงามที่เรานำมาฝากสาวๆกันนั่นเองนะคะแต่สำหรับช่วงหน้าก็จะมีเรื่องที่น่าสนใจมาฝากกันจะเป็นอะไรนั้นติดตามชมช่วงหน้านะคะ
ใช่ช่วงแรกที่เรามาฝากกัน อืม
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือนทั่วประเทศ
ค่ะกลับเข้ามาอยู่ช่วงที่2ของรายการนะคะบวย
ใช่แล้ว
สำหรับช่วงนี้เป็นช่วงสัมภาษณ์ผู้ประกอบการค่ะ
อืม
เราก็จะมีบทสัมภาษณ์ดีๆแต่ว่าจะเป็นบทสัมภาษณ์อะไรนั้นเดี๋ยวเชิญติดตามชมได้เลยค่ะ
ครับมะเร็งเต้านมนะครับปัจจุบันก็เป็นสาเหตุของการเป็นมะเร็งของผู้หญิงไทยเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ก็แซงหน้ามะเร็งปากมดลูกไปตั้งแต่ปี 2551 นะครับ อันนี้เป็นเพราะว่ามะเร็งปากมดลูกนั้นเรามีระบบคัดกรองที่ดีขึ้น สามารถคัดกรองได้ง่ายนะครับ แต่มะเร็งเต้านมนั้นนะครับ การคัดกรองเนี่ยยัง ไปไม่ทั่วถึงนะครับ ยังมีผู้ที่ยังไม่สามารถจะได้รับการคัดกรองด้วยวิธีแมมโมแกรมหรือเครื่องเอ็กซเรย์เนี่ยยังน้อยอยู่ เราก็เลยรณรงค์ที่จะให้ผู้หญิงไทยเนี่ยได้รู้จัก มะเร็งเต้านมมากขึ้นโดยการตรวจเต้านมด้วยตนเอง ถ้าตรวจแล้วสงสัยผิดปกติก็จะไปพบแพทย์ แพทย์ก็จะส่งคัดกรอง ด้วยวิธีแมมโมแกรมครับ ตอนนี้แนวโน้มของมะเร็ง เต้านมนะครับ ก็เหมือนทุกประเทศในเอเชียครับ มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นเรื่องของวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไป นะครับวิถีชีวิตของคนเอเชียที่เปลี่ยนไปแบบตะวันตก ซึ่งปกติแล้วมะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่พบมากในยุโรปในตะวันตกนะครับ ซึ่งเวลาเราเปรียบเทียบเราคิดว่าต่อแสนประชากรของผู้หญิงเนี่ยมี